คักไอลี่เราเห็ดเนาะโอ้พอเฒ่าเพิ่นออกไปทางพี่น้องแป้นเบิดเนาะทางนอกหัวนะได้เรื่องจุดทานนี่สิจุดอยู่ไสเลย
บ่อนสูงเขาล่ะ
เออหม่องเตาถ่านเฮานะ
แต่ว่ามันเป็นได้วันนี่
เออไปเว้านำแม่เฒ่าแล้ว ดีแล้วนะคะ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วเด้อพี่น้องเนาะพบพ่อตอนนี้ก็อยู่บ้านไสบุญพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็มากันในทงเพิ่นเนาะพี่น้องมากับผู้วงสองคนมื้อนี้ โดยก็พ่อเฒ่าเพิ่นก็ยังบ่ทันไปพี่น้องเพิ่นว่าสิไปเอาเลื่อยอยู่ทางเฮือนผู้วงเพิ่นพุ่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันกินข้าวเพิ่นว่าเนาะประมาณนี้แหละ โดยมื้อนี้ก็เลยมาพี่น้องบรรยากาศดีดีมื้อนี้กันเนาะ โดยครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ย วานนี้ก็ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็ไปอยู่เนาะทางเฮือนน้องราตรีพุ่นแหละแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเพิ่น พอดีไปเจอนะเพิ่นก็พอดีมาเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วเพิ่นไปหลิ้นนำแม่เฒ่าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นลืมกับแม่เฒ่าเนาะ โดยเพิ่นก็ไปขอหม่องอันจุดถ่านแน่ว่าอยากไปขอจูดในหม่องเตาถ่านเก่าหั้นนะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีหม่องใหม่จูดหรือยังเนาะเดี๋ยวสิไปถามทางพ่อเฒ่าเพิ่นนำพี่น้องโดย พี่น้องเนาะ บรรยากาศกะ บดบดคักขนาด ผู้วงเพิ่นเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นก็จะเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยพวก เอ้า สบายดีเด้อ
สบายดี
ดิโต มื้อนี้มานำกันพี่น้องเอ้ย <coughs> ผู้วงเพิ่นลงคลิปสั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกับหยังในเช้านี้นะ
กินข้าวกับ ทอดลูกชิ้น
ว่าย่างบ่ซื้อแต่ว่านี่กะ
<laughs> ย่างทอดหากระทอดมื้อเช้านี่ก็เบิด
ทอดให้น้องกินนำพี่น้องเนาะ
กินกับน้องเลยมาพี่เลย
เบิ่งพ่อเฒ่าเพิ่นจะมันเฮ็ดหยังเนาะทางนี้ ดังไผควันกลุ่มๆอยู่ทางนี้ <laughs> สบายดีเด้อพ่อเฒ่า
สบายดี
ต้มน้ำยังนี่นะ
น้ำไข่ต้มน้ำนี่นะ
<laughs> น้ำกินบ่
น้ำกินต้มกิน
อาจจะเอาในใส่
ถังนี่เลย
เออ
ต้มกิน
ต้มกิน <laughs> น้ำในแท่งนี่บ่ โอ้เนาะทางพุ่นกับเพิ่นทางพี่น้องแป้นเบิดเลย คักไอลี่เราเห็ดเนาะโอ้พ่อเฒ่าเพิ่นออกไปทางพี่น้องแป้นเบิดเนาะทางนอกหัวนะ แนมเห็นแล้วบัดนี้เนาะมีแต่ต้นกล้วยนี่แหละ บ่ฮู้ว่าสิได้ตัดออกอีกหรือบ่เนาะโอ้เพิ่นทางพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแล้วกันเนาะ ให้มันแป้นเด้เพราะว่ามันก็ใกล้เฮือนเฮาเนาะใกล้กับหัวเฮือน จะกินข้าวแล้วบ่นี่ยังบ่
ยังต้มน้ำแล้ว
ต้มน้ำแล้ว กินข้าวสวยแท้ ได้บังหุงนี่
ยกได้ผม
<laughs> เออ ดกเนาะ สิไปไสมื้อนี้ไปตัดไม้บ่
เออไปเอา เด็กตัดเพิ่นเขาแลนี่แหละ
เออ
ไปรอบไม้ก่อน
อันจังได้เรื่องจุดถ่านนี่สิจุดอยู่ไสเลยเปลี่ยนใหม่เลยบ่
บ่อนชูมันล่ะ
เออหม่องเตาถ่านเฮานะ
เออไปว่ามันเป็นได้หวานนี่
เออ ไปเว้านำแม่เฒ่าแล้ว
เออ
ดีแล้วในหันก็เฮาคิดว่า
อยู่นั่นละ
ถ้าจะจูดในหันก็ดีแล้วเพราะว่ามีหม่องนึ่งข้าวอิหยังหั้นนะ
เออ
สะดวกสบายและตารางก็สูง
อยู่นั่นละ ได้ไหมล่ะไปอยู่นั่นละ
อืม
ไปหาเล็กตัด
เฮือนก็ดีได้บ่ได้หัวบ่ได้หยัง <laughs> สาดอิหยังก็มีในหันนะ
อยู่นั่นแล้ว ได้ไหมแต่ก่อนไปเอาเล็ก
มีแต่หาตัดไม้ก่อนเนาะ
เออหาต้นไม้ก่อน
อืม เพื่อสิ
อยู่นั่นแล้วมันสบายใกล้น้ำใกล้ในฮัน
ก็เอาน้ำขึ้นมาแล้วก็ได้เนาะ
มันบ่ไกล
แม่น
ย่างน้ำได้
แต่ว่าเพิ่นเมียเขาบ่ได้มานำเนาะ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่น
ไม่มาน้ำ
แล้วยังสิมาอยู่บ่เลย
มาอย่างแล้วเอาคนละ
อืม
อื่นหน้า
เดือนหน้า พอดีแหละจูดถาแล้วเนาะ
คือ
<laughs> มาก็พอดีมีหมู่เลย หมู่อยู่นำพี่น้องไอ้จูดถ่านก็เฮือนกำลังกว้าง
อยู่นั่นแล้ว
อยู่นำกันหั่นแหละ มันก็ใกล้น้ำมันก็ง่ายเนาะ
เออมัน ไม่อยากทำน้ำ
<laughs> ว่าอย่างทางนั้น ถ้าว่า อยู่ในนี่ก็อยู่ในหม่องเงินปะนางนั่นก็มีแต่เฮือนไอ้เจิดนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันก็น้อยอยู่หลังมันก็หากว่าอยู่ได้อยู่ดอก <laughs> เฮือนเฮาก็ได้เฮาบ่ได้อยู่สิเป็นหยัง
อยู่คนละสบาย
อยู่โลดแหละ เพราะว่าบ้านนี้ก็เจ้าก็ไปเว้านำแม่เฒ่าได้แม่นบ่
เออเอาละ
จังบ่ใกล้อันจังบ่ใกล้เตาถ่าน
อืม บ่ไกลแต่ถ่านเบิดลงแล้วก็แม่นโลด
เอออยู่แปะฮันรถสบาย
อืม ก็
เราเล็กตัดคน กินน้ำเลย
เอาเหล็กตัดมานั่นเนาะเพิ่นต้มน้ำกินพี่น้อง <laughs> ต้มขาเสื้อไข่ยุงบ่
น้ำกิน เนื้อมัน
<laughs> อืม
ตุ้ม
มาหุงเพิ่นก็แห้งดกเนาะ
เออ ต้มกินแล้วมันจังขาเสื้อดี อยู่บ้านก็ต้มได้แม่นบ่
ต้มเลยเลย
เออดีแหละ
อยู่บ้านก็ต้ม
อยู่เฮาอยู่ลาวเฮานี่โลดโอ้ยกินนั่นซื้อมาแล้วก็ใส่น้ำก้อนกินโลด <laughs> บ่ได้ขาเสื้ออิหยังพี่น้องเอ้ย มันเห็นบ่คนมักเป็นไข้ยุงอิหยังเนาะ น้ำมันก็บ่อยากงามนี่ หุ่งก็ดกๆ ไอ้ธงเพิ่นไปตัดให้อันนั้นบ่ไปตัดไม้ให้แม่เฒ่าบ่
เออไป ห้อนเด้ไปห้อน
อืม
อยู่กองห้อน ห้อนอยู่กองให้เนาะ
แม่นแหละ เพราะว่าไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆได้เพิ่นนะเฮาแวเบิ่งกะ
เดินง่ายแล้ว
เอาตอนกลางคืนน่ะจะนอนในนอกนะบ่หม้องมุ้งเจ้ากลางนะ
เออบนกลาง
เออ ทางในห้องก็มีอยู่แต่ว่าเครื่องเล็กน้อยพี่น้อง
เครื่องลาย
เออมีแต่เครื่องเขา บ่ได้เก็บ เพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะกินนี่เพิ่นไปอันน่ะตัดไม้ให้แม่เฒ่าฮ้อนพื้นนั่นแหละ ไม้ต้นใหญ่ๆอ๋อขี่รถไถมาเพื่อสิฮอดเนาะจักโมงมาฮอดนะ
12 โมง
12 โมง <laughs> เออ
12 โมงก็คืน มานะ11 โมงกลางเว้น
อืม เออเผื่อมาฮอดเนาะ
เออ
ไกลแท้นะ
11 โมงมากลางเว้นก็คืนฮอด12 โมง
อืม ไอ้ธงเพิ่นขี่รถจักรแม่นบ่
หมดแล้ว
ขี่เอาขึ้นรถไถนำกัน
ขึ้นรถไถนั่นแหละ
อืมคิดไว้ผู้หนึ่งขี่รถจักร
เปลี่ยนเดี๋ยวครับเด้
เออเปลี่ยนกันครับ ก็คือสิไกลเติบเนาะ
คนนึงเหมยคนนึงเพิ่นมึนมือส่งเพิ่นมึนมือ
เออ
แล้วกลับอันนั้นเด้เอาสลิดเดี๋ยวนี้มันจะเป็น
<laughs> เออ
มึนมือเพิ่น
มึนมือติ
จับเขาเล็กเด้
เพื่อสิมาฮอดโอ้ยโพดเลยว่ะ12 โมงกลางคืนพี่น้อง มา12 โมงยามเว้นเนาะ
มาใส่น้ำมันอยู่บ้านนาคำ
อืม
ทางลงคืออะไร แวะอยู่
อ๋อ
เออพนมพรพนม
ขี่รถไถมา
มึงในเพลงนะ
อืม
เรื่องแนวต่อกันที่
เพื่อสิฮอดพี่น้องก็ไกลเติบรถไถเราก็ขี่ไวบ่ได้นะเนาะ
อืม
หนทางมันยากแน่
ลงไปใกล้นะเลขสาม
เออ
ตัวสองเลขนั่นเลขสองเลขสามเท่านั้น เลขหนึ่งสามเลข
เนาะ <laughs> อยู่เฮาว่าพ่ออยู่สิอยู่จนฮอดมื้อวันธาตุผมว่ายังหลายเดือนอยู่ <laughs> ยังโดนอยู่เมื่อเกี่ยวข้าวยังมาใหม่ได้เนาะ
อืม
ตอนนั้นเจ้าก็มาบ่ปีช่วงหลังๆนี่มาบ่
หม้อขึ้นเฮือนนี่แลไม่ได้มาครับ เขาท่านเขาดอกอ่า
อ๋อ มันก็เฮาก็ ยากแน่เนาะ บ่ได้มา อ๋อมีแล้วเมียเจะอยู่บ้านนะมีแต่เฮ็ดอันนะคะบ่
อืม
มีแต่เลี้ยงงัวนะ
เออเล่นงู
อืม เลี้ยงงัว ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดแล้วเนาะมันก็เป็นยามอะนะอันนั้นแล้วนะ
เออ แล้วดำหน้าแล้ว
อืม
สบายดีพ่อเฒ่า
สบายดี ครับเผามันเผามอนอย่างนี้ดอก
เผา
จะกินข้าวแล้วยังบ่
ยัง
หนังเผาต้มหม้อน้ำ
ต้มข้าวต้มน้ำแล้วก็
กินกับพี่ช้างบ่กินมัน
กินครับอันนั้นแหละ
<laughs> กินกับอีหยังปลาบ่หรือหยังแห้งๆนะ
ไข่
แห้งๆปลาแห้ง
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง <laughs> เพราะเราได้กินไก่ย่าง
ไก่ย่าง ไก่ย่างปลานางให้ดอก
เออแม่นแหละเพิ่นได้มาจากอันนั้นนะฮะ
เขาได้เด้
ตัวใหญ่แท้เด้
เออเขาเฮ็ดเป็น
อืม
อันนั้นแหละเขาแข้งขามัน
สบายดีเพิ่นละติ
ไปดี เออ
กำลังต้มน้ำเนาะตอนนี้
ต้มน้ำกินแล้ว
อืมนั่นมันจังคาเสื้อดี <laughs> มันเพิ่นเอาในแท่งนั่นแหละเนาะ
อยู่เสาเฮือนเฮากะ
น้ำก็ตุกหนึ่ง13,000หมดเลยค่ะ
หายากจะได้พื้น
อืม
ดังไฟ
หายากคือนี่อยู่
มัน
ทางนั้นเดี๋ยวแลทั้ง
อืม
ทางพาทางเบิ่งนี่มีนะคือ
แม่นแม่น พอได้จูดถ่านเนาะ แต่เก่ามาจูดก็จูดอยู่ทางเตาถ่านเอื้อยซาก็จูดได้แต่เก่าเนาะ
บางเทื่อก็ดัง
เออ
เจ้าก็แค่ขอจูดนำเพิ่น
แล้วเมื่อบ้านแล้วมาบ่เนี่ย
ยังด้นน่ะได้เห็นเราเมื่อนะเพิ่นเอาคลิปลงพี่น้อง
เมื่อดำนาบ่เนาะ
อืม
เขามาดำนา
เฮ็ดปวกเอามาแต่บ้านมื้อน่ะซื้อบ่หรือหาเอา หาบ่
เขาหาเอา
เออได้เนาะหลาย
เขา
ออกเนาะอยู่บ้าน
อืม อยู่พี่ก็มีอยู่แต่ว่ามัน ต้องเข้า
อยู่บ้าน
ป่าเลิกๆอืม
ลายแท้อยู่บ้านเนี่ย เขาหา
ก็คือว่า มันเป็นอย่างใดมันมักหนักเนาะ ยังบ่ฮอดยามมัน
โอ้ควัด
ควันเลยเนาะ ไปนั่งอยู่พู้ก็ได้นะ อ้อคักอันนี้เราต้มนะ พดเลย ต้มกินเลยนี่นะ
ต้มกินแล้วขาเสื้อดี
อืม
ต้มกินเลย
สิ
พุดกระคักไว้ผม
กินเลยบ่ <laughs> หากะต้มกินแล้วติ พอดีอุ่นแน่เนาะ เราเอาน้ำมันออก
ต้มพด
ว่ามีอิหยังอยู่ในหันก็คือสิตายเบิดแหละ
เดี๋ยวไปหาเลื่อยเพิ่นว่า
ต้มแล้วก็อัดไว้
เออ
อัดมันเย็นแล้วก็หาใส่กระตุกไว้
อันหม้อหนึ่งนี่จะกินได้ฮอดมื้อแลงเพราะว่าหรือว่าฮอดมื้ออื่น
กินได้ กินลายมือแล้วเห็นใส่กระตุกให้มันเย็นแล้วก็
อืมใส่กระตุกใหญ่นั่นบ่
ต้มสุกแล้วเดี๋ยวมันเย็น
<laughs> ดีเลยเนาะ เราเพิ่นว่ากินแบบอันนั้นเลย
มีแต่กินน้ำต้มอยู่บ้านก็ต้มเรื่อยๆนะไม่ได้กินน้ำพริกเลย
อืม มีแต่กินน้ำต้มเอา
ต้มมันสบาย
เป็นน้ำสร้างบ่อยู่บ้านแม่นบ่
น้ำชาม
อืม
น้ำชามก็ต้มเอา
น้ำสร้าง
น้ำบ่อน้ำอันนั้น
เพลงนะ
ไปบรรทัดนี่ประทัดผมด้วยนะเชื้อน้ำมัน
เออ
ไปเพื่อนเขาแร่พุ่น
<laughs> สิไปตัดผมอีกบ่นี่
ผม
ถ้าเดี๋ยวงานมาท่า
<laughs> อืม มีแต่หาพื้นหาอิหยังพู้นแหล้วอยากไปนอนเนาะกองพื้นอิหยังแล้วพู้นแหล้ว
มีหรอ เออ ได้พื้นไปแล้วอย่างไปนอน
อืม
เจ้าก็เปิดเพลงดัง
นี่นอนพักอยู่นี่ก่อนได้พื้นก่อน
บ่ฮู้ว่าสิได้
ไปนอนแล้วแหละเนาะพี่น้องเอ้ยมันก็ใกล้น้ำ บ่ได้ว่าอิหยังดอก
แล่นเบิดเลย
ขอแต่มีผู้อยู่ ปะไว้มันก็ร้างได้เนาะคนบ่อยู่ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บได้ใส่อันนั้นนี่ใส่ไม้นี่ มันควัน
เนาะ มันควันแล้วแซ่บบ่
เนาะบ่มันมีกลิ่นควันไฟที่เราเฮ็ดใส่เตาน่ะบ่แซ่บปิ้งอิหยังมันก็ปิ้งบ่ได้
อืม
เตาแก๊ส อยู่ในก็มีเตาแก๊สนั่นแหละพี่น้อง เตาแก๊สอันเอามาตั้งไว้อยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้ค่อยเฮ็ด ต้นกล้วยก็ขึ้นงามๆเนาะเห็นเพิ่นว่าให้ตัดต้นกล้วยออกอยู่แต่ว่าคือว่ามันก็ยังงามอยู่หั้นนะมันบ่สูงปานใด
ไข่ส่งไปไข่
เนาะ
ไข่
ธงเพิ่นตัดออกตอนนั้นก็
บ่แล้วไทยธรรมดา
อันนี้ก็น้ำบ่อยู่เลย มันหัวเนาะพี่น้องไอ้หัวนั่นนี่แหละ เราต้องได้จิกหม้องท่อมันอีกมันอันนั้นเด้
มาเธอได้ก็เห็นแต่มะหุงอยู่ในตรงฝ่ามือ
ยกเล็มมาหุ้งเป็นผู้
ตามกินได้ขกก็มี <laughs> แล้วกินได้อยู่บ่พ่อเฒ่า
หกก็ไม่ได้
เออคิดว่าเป็นกระเพาะ
ได้อยู่
<laughs> กินได้เนาะ บางหัวนี่แกงใส่ไก่มันใส่หมูก็ได้เลยคือหมักผักนี่นะ
แกงก็แซ่บได้แกงใส่ไก่ ถ้ามาพักก็แหละ
แกงใส่ไก่หมูแซ่บ
มันเปื่อยมันก็คือหมักผักเลยแหละ อืม
บรรยากาศก็บ่คักเนาะ
น้องเป็นคนบ่ดี
เพิ่นต้มน้ำไว้กิน นี่มันกำลังผดเนาะ
เออไปกด
กำลังผด
กดปกบกแล้วนี่ปงไว้
ให้มันผดคักๆก่อน
ปงแล้วก็ก้มไว้จนมันเย็นแล้วก็ มันก็ไม้ใส่กระตุกไว้
ตู้เย็นกับพี่น้องเนาะเพิ่นเม่นว่าช่วงมาถ่ายนะให้เอาขึ้นเทิงว่ะแต่มันก็พื้นที่มันบ่กว้างเนาะทางเทิงเพิ่นเนาะ แต่ว่าพากันหามก็ได้อยู่ อันนี้จะเป็นตู้ซักผ้าเพิ่นเนาะเอาขึ้นมาออกข้างนอก แบบมันคือแบบมันจังอันนั้นหั้นนะว่าอยู่นี่ก็มีปลั๊กไฟเด้เนาะเสียบใส่นี่เลยพี่น้องตู้เย็นเพิ่น น้องราตรีมามื้อนั้นแหละเพิ่นก็ว่าให้หามขึ้นไว้หม้องเก่าหั้นนะ เตาแก๊สน่ะย้ายแล้วเนาะย้ายไปไกลๆตู้เย็น
แม่ไปหาเฮ็ดได้เลย
อยู่ทางในก็พ่อเฒ่าเพิ่นนอนเนาะพี่น้องทางในนี่ นี่เพิ่น <laughs> มุ้งเพิ่น เนาะ มันมีปลั๊กไฟอยู่หม้องเงินหม้องมุ้งแล้วหั้นแหละเอามาไว้อยู่เทิงผัด พ่อเฒ่าเพิ่นนอนในหั้นเด้ ทางในห้องอะมีแต่ส่งเสือเด็กน้อยเพิ่นเลยบ่ได้เข้าไปนอน
เพิ่มเขา ควันขึ้นมา แล้วไปห้าเขา
มีแต่
ขายก็ขายก็ขายทื่อแล้ว ขายแพง
มีแต่เห็นในตลาดเนาะแต่ว่าแถวนี้บ่มี
หลาย
โคตรปงกลมบานนี่ปงไว้
มีแต่เขาขายอยู่ตลาด
โหดไวเนาะ
ไวและเบิ่งไผ
คักอีหลีเลยเฮ็ดนะ
<laughs> ไฟลุกพุ่นๆอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นต้มน้ำกินพี่น้องเอ้ยเอาน้ำในนี่แหละเนาะ น้ำอันนี้ก็กินได้เราก็ต้องต้ม ยุงไข่ใส่แล้วบ่จักเนาะ
ไอ้ธงมันก็ไปตัดไม้ให้แม่เฒ่าแล้วเนาะ ทางน้องแหลก็ว่าสิไปซอยแม่เฒ่าเพิ่นอยู่
เรากองแล้วเลยตอนมานะ
ตำบิดว่ามื้อวันจันทร์ว่ะ
เราเอาขึ้นแล้วแล้ว
นั่นแหละ
ว่าเราเฮ็ดแต่วานนี่มีแต่ไม้ใหญ่หั้นแหละยังนะเราถ้าอ่านนะไปตัดว่ะ
ปงไว้แล้วบัด
เออเพิ่นเลยไปซอยน้ำลังก็ได้บ่เป็นหยังดอก
คือสิแล้วก่อนเถอะวะ
แม่นบ่
<laughs> อันนี้แหละเนาะเพิ่นกองไว้แต่ว่านี่ไปมื้อนี้ไปยังบ่เห็นมามื้อนี้แล้วเลยจนตอกลักว่ะ ต้มใส่อันนั้นคือสิคักเนาะอิหยังเขาจะใส่น้ำสีแดงๆนะ
เสียงเพลงดังขนาด
เป็น
เฮาบ่ได้เป็นอันกระเพาะเด้ก็บ่เป็นหยังดอก
มันเย็นแล้วเนาะก็เฮาก็ใส่กระตุกไว้
เออ
หมดต้มไหม
<laughs>
นั่นแหละนี่ก็
ต้มกินใหม่ เพิ่นยังบ่ทันกินข้าวซ้ำได้พี่น้องสวยเลยได้นี่เนาะ
เป็นหมดแล้วเด้
อืม
ต้มใหม่อีก
อันนี้ก็ต้มมาแต่บ้านบ่เลยต้มมื้อนี้
ต้มมาแตะบ้านเลย
<laughs> กินได้โดนเติบและตุกใหญ่เนาะ บรรยากาศมันนี่ก็ดีๆพี่น้อง
เฮาต้มมันน้ำผลต้มแห้งคักใส่ครับ
อืม
ต้มน้ำผล
มื้อนี้ฝนตกเอื้อจังเนาะนี่ก็
เอาก็โคบไว้แล้ว
<laughs>
ยันนั่นโคบไว้แต่ก้อน
พ่อเฒ่ามา <laughs> ซักเจ้าซักเป็นอยู่แล้วพ่อเฒ่าใส่นี่นะ <laughs> ใส่ตู้ซักผ้าอันนี้ซักเครื่องเป็นบ่
บ่เป็นเลย
<laughs> บ่เป็น <laughs> คือสิแห้งไวอยู่เนาะถ้าเราซักเป็นนะ
เป็นทุ่งเลยสัก
ว่าซักใส่ตู้ซักผ้า
ทุ่งซักอยู่
ให้ไอ้ธงบ่ได้ซักให้นะ มันจังแห้งไวเนาะฝนตกซ้ำ
ซักแล้วว่า
ปั่นแห้งอิหยังเรียบร้อย
แม่นซักแล้วก็ปั่นแห้ง เพราะว่าตากแถวนี้มันก็อับเนาะมันบ่แดดเด้ แต่เราปั่นแล้วก็มาตากคือสิไวอยู่
ไม่ก็
กระโตกเพิ่นกับถ้วยเพิ่นเนาะ ทีนี้ไอ้ทองเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นไปตัดไม้พี่น้องเอ้ยเนาะให้แม่เฒ่า เพราะว่า มันเพิ่นทาให้ตัดให้อยู่เนาะตัดเลื่อยก็มันนานขาดเด้ มีแต่ไม้แข็งๆ สามสีด่างเลยเนาะนี่ <laughs> เออไม้มันดอกแหละพอดีด่างแหละ
เอาพื้นนี้ละ
มีแต่ไม้ช่วงเฮ็ดเฮือนพู้นแหละเนาะ
พื้นนี้ละ เขาเฮ็ดงานได้เฮ็ด
อืม
กันมาเอาเลยตัดหญ้ามาตัดมันเป็น
อืม
ยังเสียยาเมื่อคืนนี่เสีย
อ๋อสิเสียหญ้าแถวนี้บ่
นี่เด้ เอาไปดังก็ได้อันนี้นะ
เออมันไปทำแล้ว
หญ้านี่ก็เนาะขึ้นคักได้พี่น้องฝนตกแฮ่งขึ้น
มันอันนั้นนั่นแหละ มันเห็ดเฮือนบ่หรือว่า
มันดอก เฮ็ดเฮือนแต่โดนหั้นแหละ
ไม่
มันเหลือเด้
นั่นเขา
เอาไปดังก็ได้
เอาไว้ดังเนาะมันก็หลายอยู่ มะเขือน่ะก็แก่เลย
มันคือแห่ยามได้เนาะมันเป็น
ช่วงหลังๆหั้นแหละ ช่วงใดวะ ตอนเราเอาหั้นเด้เรามาตอนนั้น
เป็นเมื่อช่วงนั้นเป็นคุณว่าอย่างมาตัดฟืน เป็นช่วง
แต่ว่าแวะตัดก่อนบ่วะ ตัดเรือตัดจักเนาะแป๊บเดียวเนาะ
เออ
<laughs> บ่คือเราอั่นเลื่อยมือนะพี่น้องมันนานขาด
อยู่เฮือนไม่เท่าอะไรคือว่าอันจักตัดไม้นะ
อืม มีแต่ว่าเราใส่น้ำมันซื่อๆนั่นแหละ
ใส่น้ำมันแล้วก็
นี่ละ บัดเอามาแล้วก็เฮ้ยมันตัดเออ
เจ้าก็ให้ตัด
อืม
มาอยู่กองมัน
โลดแล้ว
อืม
มันตัด
อืม
แล้วไปลงไป
บรรยากาศดีๆเนาะ
เฮายังงงอยู่ได้อัน กระแจเฮือนอยู่น้ำเฮาเจ้ามาเจ้าเขาในได้ซะ
โอ้
มื้อที่ว่า
พ่อเฒ่าเพิ่นทางพี่น้องอะเนาะว้าทางแปลนคักอะไร
มามื้อนี้นะ ลงมันมีกระแจบ่
ช่วง นี้ก็แจ้
เพิ่นเก็บ กวาดแถวนี้เนาะเพิ่นมาแล้วก็
เขาคิดว่าเพิ่นบ่มีกระแจสิดอกเพิ่นเข้าเฮือนน่ะได้เด้ว่ะ
ยังแต่หญ้าแถวนี้เลยมะเขือนี่ก็กลนออกแล้วบ่จักหั้นว่าเนาะ
เออมันเสียยาเลย
<laughs> มันแก่เลย
แล้วไม่คนแล้วปะ
บ่บะไว้บ่ นี่มันหมากใหม่เนาะอันนี้เนาะ
เสียยายาเลย
หมากใหม่บ่นี่
อืม
เจ้าเคยกินบ่มะเขือนี่
ที่ไรมันเคยกิน
เฮาก็บ่เคยกินคือกัน <laughs> จักเป็นจั่งใดเนาะ
จักกินแบบใดนะ
ก็ต้มบ่แม่นต้มบ่หรือว่าเป็นจั่งเฮาก็บ่รู้เนาะ ต้มกินปกติ
แก้แล้วบ่นี่แก้บ่นี่
มันแก่แล้ว ช่วงมาช่วงนั้นแฮ่งหน่วยใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันหล่นเบิดแล้วบ่จัก เนาะ มันเกิดขึ้นมาเพิ่นปลูกตั้งแต่ช่วงเพิ่นปลูกหมักอันหมักถั่วอิหยังพู้นแหละเนาะ
ฝนตกอยู่เนาะตอนนี้ แบบแต่ละมื้อนะผู้เทื่อก็ฝนตกมันก็บ่ตายดอก
ลิน ดอกไม้
ต้นนี่ก็เป็นนะบ่ฮู้
พ่อเฒ่าเพิ่นยังบ่ทันกินข้าวซ้ำ จะสิปิ้งไก่นะบ่
เป็นอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เป็นไก่นี่ก่อน
ออกมาดกขนาด
ไก่ปะนางให้
เฮือนน้องใดยังบ่มี
ไก่ เรื่องมาทางอันนี้ พอแล้ว
อืม แล้วตากแห้งว่ะ
เขาก็นึ่ง มื้อเช้านี่ก็แล้วแล้วมื้อแรง
<laughs> เนาะ เต็มติ๊บเลย
กินสองคนบ่นั่นปานใด
คือว่า สองคนก็ไม่กินได้ส่วนเลยถ้าเขาไป
เลย
เขาบ่กินหรอ
กินนี่ใส่นี่จะมาบ่ที่เขาบ่กิน
กินอิ่มแล้วเนาะ
กินแค่ไม่ได้นะ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีๆพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงอยู่เนาะแถวเฮือนใกล้ก็ได้ มื้อนี้ก็แวะมาบ้านไสบุญพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมาถามเบิ่งพ่อเฒ่าเพิ่นเพิ่นก็ว่าสิไป ขอจุดถ่านอยู่นำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปแล้ววานนี้เนาะเพิ่นอยากขอไปนอนอยู่เฮือนเก่าหั้นนะเพิ่นว่า พอได้มีหม้องอันหม้องเบิ่งถ่านอิหยังมันก็ใกล้แน่เนาะใกล้น้ำอิหยังพี่น้องเอ้ยโดย เดี๋ยวคลิปนี้ก็น้องอาร์ตี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี